ผ่านเมษาไปได้บ่ แม่ว่า
เอามาได้ทางใดนี่
เอา
เขามีแต่อายปริตานี่ อันนี้ผู้ใด
อันนั้นอายตัวปลอมตัวนั้น
อันนี้อายตัวแท้บ่
อันนี้อายตัวแท้ตัวเป็น จับได้บายได้แต่ห้ามยางดีดนะคะ โอ้ยมันหนาวตายแฉะไปรับไป เอาแจ็คเทีย ขอเสียงคนโสดนะจ๊ะ
ข้างล่างมีแต่คนโสดเด้
นั่นละโสดก็ดีสีไผก็ได้
สร้างว่าแถ
บ่คือซุมมีผัวดอก
ซุ่มมีผัวเป็นยังไงซุ่มมีผัว
พ่อแต่ของเดียวมัดปีมัดสัตว์
เลือกเอาเด้อพี่น้อง
อยากป๋ากับว่าได้ป๋า
เอาคือบ่ได้ป๋า
มูลมันหลายเด้ป๋าจังไหน
เอาแท็กสั้นกับโอตก้อนสั่น
ว่าแต่สะก่อนมันคือซุ่มโสดดอก
เป็นยังไงซุ่มโสด
หนาวหนาวจังสิเปลี่ยนมือละ10ไม่ก็ได้
โอ้ อุ่นจนฮอดแล้วสั่น
เห็นจังสิก็โสดนะ
อ๋อจังซี่ก็โสดบ่
ได้ก็โสดคือกัน
ย่ายก็โสดอายุปูนนี่เราคือมาหาครัวหาข้องนั่นละย่าย
มันเคยมีแล้วว่าเป็นก้าก็เลยป๋าทิม
โอ้เลยได้ป๋าพิมพ์
ผัวผู้แรกของย่าเนี่ยอยู่โรงพัก
ผัวอยู่โรงพักผัวเป็นตำรวจบ่ย่าย ผัวเป็นหยังสั่น
เป็นผู้ต้องหา
คือหยังสิได้ผัวบ่ต้องหา
มันไปลักของเขาเขาเลยจับข้อมันเข้าคุก
โอ้ยเนาะผมนึกว่าผัวตำรวจนึกว่าผัวสารวัตรไปพ่น
ว้ายก็เพิ่นเป็นวาสนาอยู่ที่นี่ไปที่ไหนคือเพิ่น
เอ้ผัวบ่ต้องหาจ้อย
ผู้ที่สองของย่านี่กับป๋าถิ่นคือกัน
ผู้ที่สองกับป๋าทีม
ผู้ที่สองนี่เป็นนักบิน
ผัวเป็นนักบินเอาผัวเป็นนักบินที่ได้ป๋าเพื่อนละย่าย
มันไปรับตู้บริจาคเพิ่น
นักบินยังไงรับตู้บริจาค
เอานักบินเนี่ยนักบินทบาทเนาะ
โอ้ยผมก็นึกว่านักบินนึกว่าสจวตไปพ่น
เอาบินคือกัน
โอ้บัไดแทนบ่แม่นตัวนี้
อันนั้นก็บินคือกันบินน้ำเช้า6 โมงเช้า
เอาบินก็บิน
เห็นจังสี่ก็มีลูกสาวอยู่นี่
โอ้มีลูกสาวอยู่
มีลูกสาวอยู่ผู้หนึ่งส่งไปเรียนมหาลัยเหมือน9
โอ
เดือนแล้วพอท่านมาหยาแม่จักเทียอยู่
้ ครับเพิ่นกำลังร่ำกำลังเรียน
แต่ว่ากับใครจะดอกลูกสาวน่ะ แม่นบ่มาบ้านก็บ่ได้ห่วงมันดอก
เออครับ
บ่เคยเห็นเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไอ้แม่จักเทีย้
โอ เพิ่นเป็นผู้หูผู้ดีเนาะ
บ่คือลูกสาวคนข้างบ้านด้วย
ลูกสาวคนขาวเป็นยังไงล่ะยาย
ผู้ใส่เขาบ้านพระสนา
เออคือเป็นจังสั้น
มือไหนพวกมันจะเอาลูกไม่แม่มาเยี่ยม
นั่นละ
ลูกสาวเจ้าสิบ่เป็นก็แล้วกันล่ะ
เออครับ
9 เดือนมันบ่ทันมาหยามมันสิมาหยามมือนี้ล่ะ
โอ้มาอยามมื้อนี้มาอยามช่วงวันวาเลนไทน์พอดี
เดี๋ยวของขวัญไม่แม่บ่า
ครับ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
โอ้เพิ่นสิมามื้อนี้เนาะ
ถ่าสักก้อนเดี๋ยวก็มา
โอ้
เป็นตัวอย่าง
มาลง เต้นข่อยปิวสามเทียแล้ว โอ้ย พวกเจ้าว่าหนาวตี ข่อยก็หนาวเถอะโอ้ย
สิบ่แม่นมื้อนี้ซะบ่ล่ะ
ยิ้มกับว่าไรดอกทั้งเวทีน่ะนะ
เป็นหยัง
มันหยาแขว หนูดาวเป็นลูกสาวกกเรียนจบป.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ทำไร่ทำนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
ผู้ใดที่รับตาไม่จะสั่น
มื่นตาไป
เป็นอย่างจังมึง
บาดเมื่อกี้นี่ไงทวนเหมือน โอ้ โอ้ยสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าลูกสาวนี่นะ
โอ้ลูกสาวโอ้คือมีอีดี
อุ้ยพอได้พ่อกันแต่ว่า9 เดือน
เป็นจังไหนแม่หนูสวยขึ้นบ้าง
คืออ้วนขึ้นแท้
ไม่ได้อ้วนแม่แม่
เอ้าพอได้อ้วนก็ได้ในอ้วนนี่นี่จัง
เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อย
เอามึงไปกินเด็กหน่อยอยู่ใส่มา
เอาไม่ได้กินเด็กน้อย
พอได้กินเด็กหน่อยคือสิเขาไปอยู่ในท้องเลยท่าน
อ้าวข่อยท้องข่อยไม่รู้
ฮะ
ข่อยท้อง
ปาดจิตท้อง
เอาย่ายคือจะมาลูกสาวเจ้าไปรับไปเรียนนี่
เดี๋ยวไอ้เชี่ยสักวันคนหนักมาเจ้าหนีไปใส่เข้าไป
ข่อยท้องนี่ละเนี่ย
มึงเป็นหนักกว่า
ข่อยท้อง
ปาดจิตท้อง
เอาโอ้พอดีเลยพี่น้อง
ปาดจิตท้อง
อันนี้ โอ้พอดีก็เด้อ
เอามึงข้างนะเมย์อย่างไรนี่
ตีเขาอย่างนี้
มึงกูถามนะครับลูก
ถามว่า
มึงเห็นยังไงมึงจะไม่ท้อง
เขาสีคอย
โอ้ยปากมาอยู่นะ นาผู้ให้จังมึงเนี่ยผู้ใดสิมาเอาเป็นตัวเป็นตน
เขามีผัวอยู่เด้อ
นี่กระซ้างว่าพ่อเขาก็ดีทีม
เขาพ่อเถียงแล้วแม่นี่เขามารับอยู่
มากกับสิผู้ให้คือกันตัวกับมึงนั่นน่ะ
ไม่อยากเห็นลูกเขยตี
ว่าอยากเห็นซุปผู้ให้น่ะ
เขามารับอยู่แล้วแม่มือเนี่ย
บ่ต้องมา
ไม่อยากเบิ่งแม่บ่
บ้าไปแล้วมา
ถ่ายจากเข้า
ไม่อยากเกลียดอยากจะสีกูพักเกลียด
มาทีหลังมาเร็วเฮ้ยมาไหวแม่เขา ไม่ได้พระเอกเหมือนฉันหรอกค่ะ อิจฉาหนูละสิ มาที่หลังมาหาแม่เขา
ผู้ใดก็จะของ
แม่เขา
แม่บ่ครับ
ไปวัดดีแล้ว
แม่สวัสดีครับ
ก็ต้องมาหวัดดีกู
มาน้ำเล่ามวนมวน
แม่ครับ
หนีนะซุปผู้ให้
แม่
หนี
แม่ครับ
ไปยังมาไม่มาเจอ
ครับผม
เจ้าเป็นหยัง
สวัสดีจ้า
จะมากินลูกเขยกันจัง
พี่จอง
ใส่
เห็นแล้วใจฟู
ผู้ชาย
นี่เนี่ยพี่จอง
โอ้มาแมนพี่จอง
ฮะ
มาแมนพี่จองเนี่ยนะ
พี่หยังกัน
พี่ที่นั่นน่ะ
พี่ที่ ฮะเอ็นไผ่คะ
เอิ้นผัวหนูพี่แม่
ไอ้ไปซุ่มพูดดีๆแต่ซุ่มผู้ให้ใส่เงินบ่เปลี่ยนดอก บ่คือว่าซุ่มนี้ก็กินลูกชิ้นเป็นอยู่เด้
แม่นบ่
โอ้ ไม่กินแต่ขี้ไงอยู่นี่สิซุ่มว่าให้ก็ได้ โอ้
ผัวหนูรอบ่แม่ผัวหนูเลยเนี่ย
กูว่าได้ถามมึงมึงอยู่ซื่อ
พ่อกับลูกบ่มวนแท้
ๆนะกูถามมึงจะเว้า อยู่ซื่อๆนะแม่ ไปจังไหนมาจังไหนล่ะลูก
มาสิล่ะครับแม่
น่ารัก นั่งรถหยังมาลูก
รถทัวร์ครับ
เอาไปขี่รถขั้ว
บ่มีเงินเลย
รถขั้วรถส่งอาหารนี่บ่รถขั้วรถแจ้อาหารนี่บ่
ทัวร์แม่
เอาสิ คุณละว่ามันขี่รถขนอาหารมาสุดว่า
สวัสดีครับ
ใหญ่มาลูกนั่งรถ
เมื่อยแน่อยู่ครับ
ใหญ่ก็นั่งลงลูกนั่งลง
แม่บอกหนูนั่งน้ำแน่
เอาดากมึงบ่มีตีปอด มึงมาปวดขามึงก็ยืนตายอยู่หันปัง
แม่อย่างก็บอกกับลูกว่ามวนแท้
ท่านได้กินข้าวกินน้ำมาไป
ยังเลยครับแม่
ท่านได้กินข้าวกินน้ำบ่ เวลามากหยัง
ขัวหนูครับแม่
หนูก็มากินนะแม่ขัวหนู
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย มึงไปกินจอนฟ้อนพุ่นน่ะ นาก็จะจอนฟ้อนที่มากินขัวหนูจังไหน
กินน้ำอะไรตี
เวลามากขัวหนูบ่
ครับผม
กินหนูไหมคะ
คือใส่หนู
นี่หนู
โอ้ยหนูถอน
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวสู้กิน โอ้ยมาได้พ่อโดนมาคิดฮอดล่ะ ให้แม่กอดนะลูก
เอา เอา ไม่ใช่นี่แม่ แม่ แม่ ผัวข่อยเนี่ยนะ
ผัวมันก็สร้างแล้วลูกเขยกูแม่
เอาไว้ไม่เจอลูกเขยเป็นผัวจี
ทำนี่มึงแบ่งให้แม่บ่ได้กี่
โอ้ยแม่นี่คือบอกยังสี่
แต่ก็ไงมากมึงได้ตอบแทนบุญคุณแม่ได้เสียไป
แต่ที่บุญคุณเอาผัวนี่จี
ไปนั่งตายอยู่หัน เอาอีกแล้ว จะมาหากอดยังลูกเขยควันน่ะนะ หนีไปนั่งตาตะวันไม่ใช่หนีไปนั่งเลย ลูกเขยไปไปกับหัวเนี่ย
เอาก็หวงเกินเมียเขาแท้
กูจะซื้อโง่จะบอกเดี๋ยวกูเชี่ยเอง กอดจะมากอดจะซื้อแต่เงินมิจะบาทว่าถกนั่นเนี่ย เออมาให้คอยก่อนคอยให้กอดนะ ฮะ มา มาฉีดมาถึงกินน้ำหอมมาได้รู้ไปเลยยุ่งอะไรไปเอาเร็วไปเอาเร็ว เอาได้หลายแล้วนะสักหนึ่งเงินหลายอยู่ ว้า20 บาทจะมาหอมกันไหนก่อน ว่าได้ห้ามหอมห้ามหอม
เอาจะเป็นหยังแม่
กูเหลียใจ
เจ้าเหลียใจเฮ็ดหยัง
20 บาทก็ได้หวะ
ยังแม่
แม่ขอโทษนะลูก
ขอโทษเขาเฮ็ดหยัง
ที่ปล่อยไปหาเพิ่น ก็คิดว่าที่ได้หน่อยปานนี้ กูคิดว่าจะได้แบ่งร้อยแบ่งพันไปจังซั่น แบ่ง20ไอ้เขาหอมเนาะ ว่าเป็นหยังล่ะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวสู้กินนะลูกเด้อ น่ารักจังเลย
แม่
เอามึงเป็นหยังลูกเนี่ย
หนูเจ็บท้อง
เจ็บท้องก็ไปเข้าห้องน้ำพุ่นน่ะ
เอาไม่ได้เจ็บท้องปวดฉี่
ไม่ได้ปวดฉี่มึงเจ็บท้องหยังกัน
เจ็บท้องสิออกลูกนี่
แม่
เจ็บท้องออกลูก ไปเหมารถมา เหมารถเหมารถ เจ็บอีหลีไม่เจ็บอีหลี
เจ็บอีหลีเหรอเนาะ
โอ้ยท้องมันเหรอตัวเนี่ย เดี๋ยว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  บอกไปเหมารถได้รถหยังมานั่นน่ะ
เบิดเฮียนมีคันเดียวนี่แม่
มีคันเดียวเหรอ เออ ใคร
มันแม่นรถบ่ มันแม่นรถเจ็บปุ่นหลวงพ่อจริง
รถหยังก็ขี่ไปก่อน
โอ้ย ก็ฮอดโรงพยาบาลรัตนบ่เนี่ย
เดี๋ยวมันฮอดเอง
โอ้ย
เออ ยังรัดกล้องมันลูกปืนมันแตกนี่
โอ้ย ปลอดภัยกับชีวิตข่อยบ่เนาะ
ไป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  เดี๋ยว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 
อะไรอีกแม่
เอกสารเลย
เอกสารเลย
บัตรประชาชนเลย
มีอยู่ครับ มีอยู่
อย่าสอนอะไรนี่
เดี๋ยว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 
อะไรอีกแม่
อันละบัตรทองเลย
มีแล้ว มีแล้ว
มันมีแล้วมันบอก
ครับผม
เร็วๆ เร็ว
เดี๋ยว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 
เอาอะไรอีกแม่
เอา เตรียมตัวไปให้คุณหมอเนี่ย เตรียมตัวไป
โอ้ย จะมาทองข่อยเดียว
คุณหมอ สวัสดีคุณหมอ
หมอจ้าหมอ หมอรักษาคนไข้ที่สนใจ สาวหมอลำไม่หมอ โสดยังโสด ว่างยังว่าง เปิดใจรอ คนมาขอทางเป็นหมอก็โอเค เป็น อสม. ตำบลหนองบัวบานสนอค่ะ ขอเสียง อสม. หน่อยค่ะ ซึ่งมักยองนำกันมาหลายอยู่เกิน ชีวิตหนอ อสมใครจะรู้
กีตาร์ดนตรีไหม
ความเป็นอยู่ควบหม้ออูโอ่งแองไห เงินเดือนน้อยได้หลกหมอยสุมยุงลาย โอ้ยกูละไหนมายุงลายแม่งทุกเดือน
ลองถอดเสียไหมดู ลองถอดเสียไหม
น้อยกับโควิด น้อยกับลูกน้ำยุงลาย ยากแต่นักอสมอสดาดเนี่ยอะไรก็ได้ เงินเดือนเขาว่าสิเกินใน2,000เท่ากันนี่เพราะได้เห็นโตเงินเยอะ พ่อปาดกันละกับเงินดิจิตอล10,000ไปไล่เอาน้ำแห้งอีมนผุน แต่ละมือแต่ละเว้นนะบ่ได้สั่งอย่างดอกพี่น้องมาเป่าขี้หนีไก่คุณหมอคันมีเคสด่วนเคสไล่เขามาแต่สิได้โทรหาคุณหมอมาเบิ่งคนไข้สะเด้ว่างหันไปเงียนห้องนอนให้เพิ่นเห็นสูตรเพิ่นงามแล้วเอามาใจเหล่นซื่อๆดอก บ่ได้เป็นหมออีหลีก่อนแล้วก็สินั่งถามหมออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวมีผู้คนเขาไทย
คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอซอยนะคุณหมอซอยนะ ซอยนะคุณหมอซอยนะ
เจ็บหลายบ่คะ
เจ็บหลายเจ็บหลาย
ผู้ใดเจ็บตรงไหนคะแขนเจ็บบ่
แขนไม่ได้เจ็บ
เอาบ่เขาเจ็บบ่ค่ะ
เอาย่ำนางแห้งก็เจ็บ
โอ้ท้องเจ็บบ่ค่ะคุณยาย
ท้องบ่เจ็บเจ็บน้ำปวดท้อง
หมอ
เจ็บบ่
หมอ แม่กูไม่ได้ไปหยังก็หมอ
ผู้ใดสั่น
กูไม่เป็นน่ะนะ
ลูกฉันเจ็บท้อง
เจ้าเป็นอย่างมากเนี่ย
เจ็บท้องหยอกลูก
เจ็บท้องเดียวลูก
ที่ออกลูก
เฮ็ดจังไดไม่ไงกับพี่เอาสองว่าได้ขอมันบ่ได้เรียนมา
คุณหมอคุณหมอซอยสักวันคุณหมอ
ที่ให้ข่อยไปทับคอดก็จังไดข่อยบ่ได้เรียนมาเนี่ย
คุณหมอ
ตายแล้วไม่ไงมาซอยกันทำไมผู้ใดทับคอดก็
ซอยก่อนคุณหมอ
เอาคนไข้ขึ้นเตียงเลยค่ะคุณเนี่ย
เจ็บแล้วนะคุณหมอ
คุณเสียก่อนสมองที่ได้ทับคอดคนมึง
เอาไปไว้นะคุณหมอแล้วลูกฉันเจ็บ
เดี๋ยวอันผัวคนไข้อยู่ไหนค่ะคุณหมอขอซักประวัติแป๊บนึง เดี๋ยว ขอซักประวัติแป๊บนึงนะคะ อันมือเสาร์ยี่ของกำลังค่ะ
อมหนูครับ
เอาหนู ขี่รถมาขี่นี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เอาหัวครับผม
เลี้ยวขวา อันไปถามเนี่ยอันไปสีกันอยู่ไหน
หัวครับร้านหมูกระทะครับผม
คุณหมอ หมอ เฮ็ดหยังมาหัน
ซักประวัติค่ะ
โอ้ยซักประวัติอะไรเขาเอิ้นถามข่าวได้จังสัน
เอา
ซักประวัติเขามาถามความดันตัวไหนหัวใจเต้นเขามาขึ้นมาผุดตัวน้อย
โอ้ย คือประวัติสนะ
เร็วๆนะคะฉันเจ็บนี่
โอ้ยทำใจดีๆไว้นะค่ะเด้อ
เออ
ทำใจดีๆไว้โอ้ย
โอ้ย
ฮะ
หมอพี่ค่ะหมอหมอมา
โอ้ย เดี๋ยว คุณหมอขอตรวจชีพจรก่อนเด้อค่ะ
เร็วๆนะคะ
โอ้ยใจเย็นๆเด้อโอ้ยโอ้ย ว้ายเป็นไง เป็นไงคือพาลูกสาวมาสาดแท็กซี่
เอาเจ็บแล้วก็มาเลยเนี่ย
โอ้ยหัวใจว่าเต้นลูกสาวจะตายแล้วเนี่ย
ลูกฉันตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
เป็นหยัง
มึงไปวัดหลวงพ่อนะ
เออ
อย่าไปว่าพี่ว่าน้องมันถึง
แม่ จะไปว่าหลวงพ่อมาหยัง
เอา มึงตายแล้วเนี่ย
ตายไม่ค่อยเบ้าอยู่แหม
คุณหมอมามึงตายเนี่ย
เอาหัวใจคือบ่เต้น
โอ้ยมึงจมหมอมามึงจมอย่างมาเนาะ หัวใจกูอยู่ข้างพี่ มาตรวจไตมาข้างพี่กับว่าเจ็บตัว
หาเมื่อตรวจพี่
โอ้ยลวดบักตีนแตกกู
เจ็บหลายบ่เจ็บหลายบ่
เจ็บหลายกัน
เจ็บบ่ไหนเจ็บบ่ไหน หาเมื่อ